สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ คลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนา พัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนา จะมาเล่าถึง ภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ค่ะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ ถ้าเทียบกับเมื่อครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม ดาวส่วนใหญ่ยังคงสถิตณที่เดิมค่ะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 สถิตอยู่ณราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวพระเกตหมายเลข 9 และดาวมฤตยูหมายเลข 0 สถิตอยู่ณราศีพฤษภ ดาวศุกร์หมายเลข 6 สถิตอยู่ณราศีตุล ดาวอังคารหมายเลข 3 และดาวพุธหมายเลข 4 สถิตอยู่ณราศีพิจิก ดาวเสาร์หมายเลข 7 สถิตอยู่ณราศีกุม และพระราหูหมายเลข 8 สถิตอยู่ณราศีมีนค่ะ แต่พอวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ดาวอาทิตย์หมายเลข 1 ก็โคจรยกย้ายจากที่สถิตอยู่ณราศีพิจิกมาสถิตที่ราศีธนู อันนี้จะเกิดขึ้นตอน 3:47 น.นะคะ และพอช่วงปลายเดือนค่ะ นั่นคือวันที่ 26 ธันวาคม เวลา 6:45 น.ดาวศุกร์ก็จะโคจรยกย้ายจากที่สถิตอยู่ณราศีตุลย้ายไปสถิตณราศีพิจิก และพอวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 27 ธันวาคม เวลา 4:09 น.ดาวอังคารหมายเลข 3 ก็จะโคจรยกย้ายจากราศีพิจิกไปสถิตณราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคะ ในช่วงนี้อย่างแรกเลยต้องขอเรียนว่าขอให้ท่านระมัดระวังการใช้เงินค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ความรักจะทำให้เกิดธุรกิจค่ะ จนบางทีท่านก็ตัดสินใจมีหุ้นส่วนแบบปุบปับ หรือว่าตัดสินใจแต่งงานแบบปุบปับค่ะ แต่ว่าชาวลัคนาราศีเมถุนบางท่านก็ขอให้ระมัดระวังความเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากความรักหรือการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น ช่วงนี้บริวารลูกน้องจะกระด้างกระเดื่อง พูดอะไรไม่ค่อยเชื่อ พูดอะไรไม่ค่อยฟังค่ะ หรือถ้าเก็บแมวจรมาเลี้ยงนะคะ โอ้ จากที่เคยเป็นกำพร้า ตอนนี้จะกลายเป็นกำแหงในทันทีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางวันที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คู่ครองคนรักจะไม่ค่อยแข็งแรง หรือหุ้นส่วนคู่สัญญาของท่าน ท่านก็จะดูไม่ออกว่าเขาคิดยังไง อ่านใจไม่ถูกค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นในช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็มักจะมีศัตรูมักจะมีอุปสรรคอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองค่ะแต่ข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางคืนนั่นก็คือการแต่งงาน การมีแฟน หรือการมีหุ้นส่วนจะทำให้ท่านมีโชคลาภค่ะ นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนไม่ว่าจะเกิดกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ในช่วงนี้ท่านก็จะพัวพันอยู่กับเรื่องของเอกสาร เรื่องการทำสัญญา เรื่องการเจรจา การดูแลต้อนรับคนนั้นคนนี้ จนบางครั้งก็ทำให้ท่านปวดหัวเวียนหัวอยู่เหมือนกันค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ 17 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์จะได้เดินทางทางน้ำ ท่านจะได้มีความเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศหญิงนะคะ ซึ่งเขาจะมีส่วนให้ท่านได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่ง ทำให้การงานทำให้สถานะของท่านสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 22 และ 23 ธันวาคม ท่านจะได้ประโยชน์จากการเข้าสังคม ได้ประโยชน์จากการคบหากับเพื่อนฝูง ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตาค่ะ วันที่ 24 และ 25 ธันวาคม ชาวลัคนาราศีเมถุนท่านจะหงุดหงิดจะกระวนกระวายใจใครทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจท่านค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อาจจะมีเหตุมาจากผู้หญิง หรือมีเหตุมาจากเรื่องการเงิน จากนั้นวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนท่านมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ ได้เดินทาง ได้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมนะคะ และมีภาระเรื่องการเงินที่จะต้องจัดการค่ะ และถ้าท่านสนใจในเรื่องโหราศาสตร์ อยากรู้หรืออยากเรียนติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง ในช่วงนี้ฉัตรขอเชื้อเชิญชาวลัคนาราศีเมถุนทำบุญเสริมดวงบูชาดาวพุธอันเป็นดาวประจำตัวของท่านค่ะ ท่านสามารถทำได้ด้วยการจัดสมุดปากกานะคะจำนวน 17 เล่ม 17 ด้าม หรือว่า 17 ชุด จะไปถวายพระภิกษุสงฆ์หรือเอาไปบริจาคให้กับเด็กนักเรียนให้กับโรงเรียนก็ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลให้ท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ได้มีความเจริญก้าวหน้าค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีชีวิตที่ดีต้อนรับปีใหม่ 2567 ที่จะมาถึงนี้ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ